เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าการยกของขึ้นที่สูง เช่น การขนของขึ้นรถบรรทุก บางครั้งเราใช้ทางลาดเอียงแทนการยกตรงๆ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
พื้นเอียงนะครับเป็นหนึ่งในเครื่องกลที่แสนเรียบง่าย ซึ่งช่วยลดแรงที่ต้องใช้ในการยกของขึ้นที่สูง ด้วยการเพิ่มระยะทางที่เราใช้แรงนะครับ
มาดูกันว่าในพื้นเอียงเรามีสูตรสัมพันธ์อะไรบ้างนะครับ งานที่ใส่เข้าไปเท่ากับ F คูณ L โดยที่ work input คืองานที่ใช้แรงดันวัตถุไปตามพื้นเอียง งานที่ได้คือ W คูณ H โดยที่ work output คืองานที่วัตถุได้รับจากการถูกยกขึ้นสูง ซึ่งคำนวณจากน้ำหนักของวัตถุและความสูงของการยก ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้พื้นเอียงหรือยกตรงๆ สูตรสำคัญคือ F คูณ L เท่ากับ W คูณ H แต่สูตรนี้จะเท่ากันเมื่อประสิทธิภาพเครื่องยนต์เท่ากับ 100% และ F คูณ L อาจจะไม่เท่ากับ W คูณ H ทุกครั้ง ตัวแปรในสูตร F คือแรงที่ใช้กระทำ L คือระยะทางตามความลาดเอียง W คือน้ำหนักของวัตถุ H คือความสูงของพื้นเอียง
พื้นเอียงช่วยอะไรเรา คำตอบคือ ช่วยผ่อนแรง ยิ่งความลาดเอียงยาวขึ้น เราจะใช้แรงน้อยลง แต่เราต้องแลกด้วยระยะทางที่เพิ่มขึ้นค่ะ สรุปก็คือ พื้นเอียงทำให้เราผ่อนแรงในการเคลื่อนย้ายของขึ้นหรือลงที่สูง แถมยังเป็นหลักการที่พบได้ในชีวิตประจำวัน เช่น ทางลาดในห้างสรรพสินค้า และทางขึ้นรถบรรทุกค่ะ
นี่คือโจทย์ของเรานะคะ ซึ่งโจทย์ถามหา work efficiency ทำให้เราต้องรู้สูตร work input กับ work output ของพื้นเอียงก่อน ถึงจะหา work efficiency ได้ ซึ่ง work input ของพื้นเอียงคือ FL และ work output ของพื้นเอียงคือ WH ตามที่เขียนไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ตอนนี้โจทย์ให้ F เท่ากับ 2 นิวตัน และ W เท่ากับ 3 นิวตันมา ยังเหลือ L กับ H ที่เรายังไม่รู้ ซึ่งหาได้จากสามเหลี่ยมพีทาโกรัส โดยใช้มุม 30 ที่โจทย์ให้มา ทำให้เราต้องหาด้านข้ามของ 30 และด้านฉากของ 30 เราจึงใช้ sin 30 เท่ากับ1ส่วน2โดยที่ h เท่ากับ 1 และ L เท่ากับ 2 ตอนนี้เราก็ได้ตัวแปรครบแล้ว เหลือแค่คิดเลข w เท่ากับ 3 h เท่ากับ 1 f เท่ากับ 2 และ L เท่ากับ 2 หลังจากนั้นก็ทั้งหมดมาคูณ100 พอได้ดังนี้แล้ว ก็หารเลขเลย 100 หารด้วย 2 ได้ 50 50 หารด้วย 2 ได้ 25 25 คูณ 3 ได้ 75 สรุปคำตอบ work efficiency ของข้อนี้คือ 75% ค่ะ